วันนี้วันที่นี่นะครับ เท่าไหร่เนี่ย วันที่8 พฤษภาแล้วครับ ใกล้จะเข้าถึง นี่หน้าฝนเต็มที่แล้วครับ ประมาณท้ายเดือนนี้แหละครับ จะเข้าสู่หน้าฝน ก็ผมก็ เดินลงมาในสวนนะครับผมก็มาสังเกตสังการ ต้นไม้ของผมที่ผมปลูกนะครับ ว่ามันมี นี่วัดอะไรนะพัฒนาการยังไงนะครับ ผมก็เห็น ตอนนี้ต้นทุเรียนเล็กของผมนะครับ ที่อายุปี 2 ปีเนี่ย มันเริ่มออกนี่ครับ เริ่มออกยอดออกกิ่งออกมา มาดู ต้นนี้นี่ออกเยอะกว่าหมู่ครับ ออกยอดออกกิ่งแขนงออกมา แสดงว่ามันเริ่มปรับตัวเข้ากับพื้นที่นี้ได้แล้วครับ ต้นนี้ เป็นทุเรียนนี่หลงลับแลครับ ออกกิ่งออกนี่เยอะกว่าคนอื่นเลยเนี่ย กว่าต้นอื่นเลยเนี่ย กำลังสวยๆเลย ต้นนี้อยู่ใกล้กับนี่ครับต้นยางนาต้นนี้ผมคิดว่าผมจะเอาออกนะ เพราะว่ามันบังแสงแล้วครับ ต้นยางนาผมมีเพียงพอละต้นนี้ก็เป็นส่วนเกินก็อีกไม่นานจะโดนเอาออกไปนะครับ ก็จะให้ ทุเรียนต้นนี้ ทุเรียนหลงลับแลนะครับ ขึ้นมาเป็น ต้นเป็นเมนหลักของตรงนี้แทน ก็ วันนี้นะครับความชื้นก็ เริ่มขึ้นสูงแล้วนะครับ ใกล้จะฝนตก แต่ผมก็ต้องรดน้ำเท่าที่จำเป็นนะครับ รอฝนมาอีกวันสองวันเนี่ยครับ เห็นเขาบอกว่า พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะมา แต่ของผมยังไม่ตกเลยครับ แต่ความชื้นมันทำให้ เหนียวเนื้อเหนียวตัวละ รอฝนตกอย่างเดียว ถ้าฝนตกแล้วก็สบายหน่อย ต้นทุเรียนทุกต้นก็จะได้น้ำครับ มันก็นี่นะครับ เริ่มปรับสภาพเข้ากับสวนได้เนาะ ต้นที่มันเล็กๆนี่ก็ เริ่มปรับตัวได้ ต้นที่มันใหญ่ๆก็เริ่มสูงขึ้นไปครับ ต้นที่ สูงๆอาจจะอยู่ตรงโน้นครับ จะเป็นนี่ อันนั้นจากเม็ดเนาะ ตรงแถวๆนี้นี่เป็น นี่ครับ ซื้อที่แบบเสียบยอดมา อย่างต้นเนี้ยเป็นหลินลับแลครับ หลินลับแลนี่โอ้ยโตช้าเหลือเกิน2 ปีแล้วมั้งเนี่ย ได้เท่านี้ ผมใช้ระบบอินทรีย์นะครับผมเอาเนี่ยขี้วัวเนี่ย โรยรอบนี่นะครับ2 ปีเท่านี้ ไม่ไปไหนแล้วครับ ถ้าเป็นเคมีคนอื่นเนี่ยคงจะโตเอาโตเอาอะเนาะ นี่ผมต้องแลกครับ เพราะว่ามันมีเชื้อเห็ดอยู่แถวๆนี้ผมอยากให้เชื้อเห็ดมันอยู่กับต้นทุเรียนครับผม มันจะได้กินทั้งเห็ดกินทั้งทุเรียนถ้าเอาปุ๋ยเคมีมาหว่านนะรับรองเชื้อเห็ดหายหมดครับ ต้นทุเรียนก็โตเร็วก็จริงอ่ะแต่มันจะไม่ได้กินเห็ดครับ สารเคมีมันจะทำลายเห็ดเนาะ ผมต้องแลก ผมชอบอินทรีย์ ผมตั้งแต่ทำสวนมาผมก็ตัดสินใจใช้ระบบอินทรีย์นี่แหละครับช้าเร็วก็ช่างมัน ผมก็ได้ของแถมเป็นเห็ดเป็นอะไรเนี่ยหลายๆอย่างผมเห็นก็ตามมาแล้วเนาะ ครับ นี่ตอนนี้ก็รอฝนอย่างเดียวครับ พยายาม ไม่ลดมันละให้มันหิวน้ำหน่อย เดี๋ยวพอฝนมามันได้น้ำเต็มที่มันก็จะ เติบโตขึ้นไปเลย แบบคนหิวจัดๆอ่ะ พอได้น้ำขึ้นมาปุ๊บสารอาหารมาเต็มปุ๊บมันก็จะโตพุ่งเร็วๆครับ นี่ ตัวนี้ก็ มาช่วงไหนเนี่ยมาช่วงปลายปีแล้วครับนี่เกือบจะ1 ปีแล้วนะเนี่ย อีกไม่กี่เดือน ผ่านหน้าฝนไปก็1 ปีครับ มันก็เริ่มปรับสภาพเข้ากับสิ่งแวดล้อมนี่นะเห็นแตก กิ่งออกกิ่งเล็กๆออกมาแล้วครับเนี่ยนี่ ตัวข้างๆนี่เป็นต้นจากเม็ดครับ นี่คือเสียบยอดนี่คือเม็ดเนี้ย ผมให้อยู่ด้วยกันครับให้มันคุยกันเลยเป็นเพื่อนกัน สมมุติต้นนี้ตายต้นนี้ก็ยังรอดอย่างเงี้ยนะ ถ้าตัวนี้มันได้ผลแล้ว ตรงนี้จะได้ผลไม่ได้ผลก็ไม่สำคัญแล้ว อย่างนั้นอ่ะ เขาเรียกว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดครับ ปลูกทั้ง แบบจากเม็ดครับเพราะมันทนกับสภาพแวดล้อมได้มากกว่า แล้วก็ เสียบยอดสำหรับเอาต้นสายพันธุ์ดีครับ วันหน้าเราก็เลือก เอามาเสียบ นี่กับต้นที่อยู่ข้างๆกันได้ ธรรมชาตินี่ถ้าจะอยู่กับธรรมชาติต้องใจเย็นนะครับ ใจร้อนไม่ได้ ถ้าคุณใจร้อนเดี๋ยวก็พังไปแถบๆครับ ปลูกทุเรียนนะครับ ลงทุนสูงนะครับ ถ้าเป็นคนอื่นนะ แต่ของผมเนี่ยก็หมดไปประมาณเนี่ย หมื่นสองหมื่นนะคิดว่านะค่าต้นพันธุ์ นอกนั้นเนี่ยผมก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ขี้วัวอะไรพวกนี้ แล้วก็ล่าสุดผมเพิ่งเอาทองหลางมาครับทองหลางนี่คือ ตัวสร้างปุ๋ยให้ทุเรียนเลย รากมันไปถึงไหน ปุ๋ยก็ไปถึงนั่นครับ ปลูกครั้งเดียวเป็นปุ๋ยตลอดชาติให้ทุเรียน ลงทุนแค่60 บาทครับ แนวคิดของคนขี้เกียจก็เลยต้องสร้างอะไรมา นี่เนาะแก้ปัญหาเนี่ย นี่เนาะ ที่เจอ ผมก็ไม่ต้องทำงานมากครับ คนอื่นเขาเสีย ค่าปุ๋ยค่ายาอะไรเนาะผมไม่ต้องเสีย แต่ผมต้องแลกด้วยเวลาของผมหน่อย แต่ถ้าแลกแล้วถึงเวลาของมันได้กินได้ใช้นะครับ รับรองคุ้มครับ ใช้ไปตลอดชาติ ครับผม วันนี้ก็มาพูด ถึงนี่นะครับ การดูแล ต้นทุเรียนเนาะ ให้มันเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป มีอะไรก็นี่ครับทำทีละเล็กทีละน้อยครับผม ไม่ต้องไปเร่งอะไรมันมาก ยิ่งเร่งมันยิ่งตายครับต้นทุเรียนเนี่ย ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อยู่กับธรรมชาตินี่แหละ เดี๋ยวมันก็โตเองครับ โอเคนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดไลค์กดแชร์ต่างๆให้ผมด้วยนะครับ แล้ววันหน้าเรามาดูกันครับว่าต้นไม้ของผมจะเติบโตไปถึงไหนนะครับ เราจะได้กินอะไรกันบ้าง วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ